แบบ ได้ อืม
อะไรอ่ะ
อร่อย
อร่อยมากไหม
ค่ะ อืม
หนูกินไปลูก
กิน
อืม อันนี้มันเผ็ดไหมล่ะ
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดเหรอคะ
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่า อะไรอ่ะ อะไร snaxx สักอย่าง
อยู่
รส
บาร์บีคิว
รสบาร์บีคิวใช่ เก่งมาก พูดครั้งเดียวจำได้เลย
ใครอ่ะ
อะไร snaxx snaxx เนี่ย
อืม อร่อยอร่อยนะกบ
อะไรนะคะ
อร่อยนะ
อ้าว ว้าวเลยเหรอ
อืมอืม
อร่อยมากเลยเหรอคะ
ค่ะ
ไบร์ทกินข้าวไหมคะ
ไม่กินค่ะดิ
อะไรหนูบอกหนูจะกินปาปริก้าอะ
กิน
เอาเหรอ
กินแต่บาร์บีคิวค่ะ
เนี่ยปาปริก้าหนูอะ หนูไม่กินแล้วเหรอปาปริก้าหนูอะ
ค่ะ
ไบร์ทไม่นุ่งเกงเหรอลูก
ไม่
ฮะ
ไม่
ไบร์ทนุ่งกางเกงดีกว่ามั้ง
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ ไบร์ทไม่ดื้อจังหวะ
อืม
เป็นไงบ้าง
อร่อย
อืม
เฮ้ย
รสชาติแต่อร่อยอ่ะ
อืม หนูชอบไหมล่ะ
ชอบ กบซื้อมาให้หนูเหรอ
อืม ใช่จ้าซื้อมาให้หนู
ใช่ค่ะ ไปหยิบชิชิมก่อน
อ่ะ
หยิบอะไร
ชิชิชิ
ฮะ
ชิชิ ชิชิชิ
<laughs> อ่ะบ๊ายบายคนดู บอกคนดูซิว่าอร่อยไหม
อะไร
อร่อยค่ะ
เออ
ไบร์ทไม่นุ่งกางเกงเหรอคะ
อืม
<laughs>
อร่อย
เยี่ยมเลย